สวัสดีครับ เวลาพูดถึง Bitcoin เนี่ย หลายคนก็มักจะนึกถึงแต่ด้านที่มันหวือหวา สร้างกำไรมหาศาลใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราไม่ได้จะมาขู่ให้กลัวนะครับ แต่เราอยากจะชวนมาส่องอีกด้านหนึ่ง ด้านที่เป็นความเสี่ยง ที่หลายคนอาจจะเผลอมองข้ามไป เพื่อให้ทุกการตัดสินใจลงทุนของเราเนี่ยมันเฉียบคมแล้วก็รอบคอบมากขึ้นนั่นเองครับ ใช่แล้วครับ อย่างที่บอกไป วันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่ด้านมืดของมันโดยเฉพาะเลย กับ ห้า ความเสี่ยงใหญ่ ๆ ที่ตอนนี้นักวิเคราะห์ทั่วโลกเขากำลังจับตามอง แล้วก็ออกมาเตือนกันอยู่เลย จากข้อมูลล่าสุดนะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าจะชัดเจนที่สุดแล้วล่ะครับ นั่นก็คือความผันผวนของราคาที่มันโอ้โห รุนแรงมาก แล้วก็มาพร้อมกับคำถามสำคัญที่ว่า เอ๊ะตกลงแล้วเนี่ย Bitcoin มันมีมูลค่าที่แท้จริงในตัวเองหรือเปล่า เห็นตัวเลขนี้แล้วอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ลบ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่คือสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆ ร้อนๆ เลย รายงานจาก Morningstar เขาบอกว่าราคา Bitcoin เนี่ยร่วงลงมันหนักมากจากจุดสูงสุด หายไปถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ จนกำไรที่เคยทำไว้ตอนต้นปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยหายเกลี้ยงไปเลย นี่มันแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าราคาของมันเปราะบาง แล้วก็คาดเดาได้ยากขนาดไหน แล้วมันก็ไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะครับ เพราะว่ามีงานวิจัยหลายชิ้นเลยที่ออกมายืนยันตรงกันว่า แม้ Bitcoin จะให้ผลตอบแทนที่สูงลิบลิ่วก็จริง แต่อีกด้านหนึ่งมันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงกว่าสินทรัพย์แบบเดิมๆ แบบคนละเรื่องเลย ทั้งในแง่ของความผันผวนและโอกาสขาดทุนสูงสุด พูดง่ายๆก็คือโอกาสที่จะเสียเงินก้อนใหญ่เนี่ยมันก็มีมากพอๆกับโอกาสที่จะรวยเลยล่ะครับ ทีนี้เราลองมาฟังมุมมองจากฝั่งการเงินกระแสหลักกันบ้างครับ นี่คือคำพูดของคุณเจมี่ไดมอนด์ ซี อี โอ ของ เจ พี Morgan Chase เลยนะฮะ เขามองแบบฟันธงเลยว่า Bitcoin เนี่ยไม่มีมูลค่าในตัวเอง แถมยังถูกใช้เป็นเครื่องมือของพวกอาชญากร ไม่ว่าจะฟอกเงินหรือเรียกค่าไถ่โอ้ซึ่งมันก็ยิ่งตอกย้ำความกังขาในคุณค่าพื้นฐานของมันเข้าไปอีก เอาละครับ จากเรื่องมูลค่าและความผันผวนเรามาต่อกันที่ประเด็นที่ สอง ซึ่งต้องบอกว่าซับซ้อนและก็น่ากังวลไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือเรื่องของกฎหมาย และการที่มันถูกเอาไปใช้ในทางที่ผิดโดยกลุ่มอาชญากร ซึ่งสองเรื่องนี้แหละครับที่กำลังสร้างความเสี่ยงและความไม่แน่นอนอย่างมหาศาลเลย คือตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าแรงกดดันด้านกฎหมายมันเพิ่มขึ้นทั่วโลกจริง ๆ นะครับ อย่างที่อเมริกาเนี่ยก็มีกฎหมายใหม่ออกมาเพื่อควบคุมคริปโตโดยเฉพาะเลย ในระดับโลกสำนักข่าวรอยเตอร์ก็ออกมาเตือนถึงช่องว่างขนาดใหญ่ในการกำกับดูแล ที่อาจจะกระทบกับเสถียรภาพทางการเงินได้เลย ขนาดประเทศที่ดูเป็นกลางอย่างสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยธนาคารกลางของเขายังปฏิเสธเลยนะครับ ที่จะถือ Bitcoin เป็นสินทรัพย์สำรอง ก็เพราะว่ามันผันผวนเกินไป แล้วก็สภาพคล่องไม่พอนั่นเอง สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ฟังไม่ผิดครับ สามพัน ล้านดอลลาร์ ตัวเลขนี้อาจจะดูแล้วช็อกนิดหนึ่งนะครับ แต่รายงานจาก ดับเบิลยู ที ดับเบิลยู ระบุว่านี่คือมูลค่าของคริปโตเคอเรนซีที่ถูกขโมยไปในช่วงแค่ หก เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบห้า เท่านั้นเองนะครับโหมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าความเสี่ยงด้านความปลอดภัยเนี่ยมันสูงมากจริง แล้วเรื่องนี้มันก็ไปไกลกว่าแค่การแฮ็กนะครับ เพราะทางสมาคมผู้สื่อข่าวสืบสวนสอบสวนนานาชาติหรือ ไอ ซี ไอ เจ เนี่ยเขาออกมาเตือนแบบตรงๆเลยว่า ระบบคริปโตมันทำงานเหมือนเป็นธนาคารที่ไม่ต้องผ่านการตรวจสอบ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็กลายเป็นช่องทางชั้นดีสำหรับการฟอกเงิน แล้วก็ธุรกิจผิดกฎหมายอื่นๆ ไปโดยปริยายเลยครับ แต่ที่มันน่ากลัวไปกว่านั้นคืออาชญากรรมที่เกี่ยวกับคริปโตเนี่ยมันไม่ได้จบอยู่แค่ในโลกออนไลน์แล้วนะครับ รายงานจาก เอ พี News ชี้เลยว่าตอนนี้มันลุกลามมาถึงความรุนแรงในโลกแห่งความเป็นจริงแล้ว มีทั้งการลักพาตัวทำร้ายร่างกาย เพื่อบังคับให้เหยื่อปลดล็อกดิจิ t a ลวอลเล็ตของตัวเอง นี่มันแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าแค่การเป็นเจ้าของสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยก็อาจทำให้เราตกเป็นเป้าของอาชญากรรมที่มันจับต้องได้จริง ๆ พอมาถึงจุดนี้คำถามสำคัญที่มันยังค้างคาใจ แล้วก็ยังไม่มีใครให้คำตอบที่ชัดเจนได้ก็คือ เมื่อปัญหาอาชญากรรมกับแรงกดดันด้านกฎหมายมันมาชนกันแบบนี้ อนาคตและสถานะทางกฎหมายของ Bitcoin มันจะเป็นยังไงต่อไปล่ะครับ เรื่องนี้เป็นประเด็นที่ซับซ้อนมากจริง ๆ ครับ และอยากจะชวนคุยกันต่อนะครับ ใครมีมุมมองเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ว่าจะเห็นด้วยเห็นต่าง หรือมีข้อมูลอะไรอยากจะเสริม ลองแชร์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ไปกันต่อที่ประเด็นถัดไปเลยครับ เรื่องนี้อาจจะดูไกลตัวนิดหนึ่ง แต่มันคือภัยคุกคามในระยะยาว ที่เป็นเหมือนกับระเบิดเวลาที่กำลังนับถอยหลังอยู่เลยครับ นั่นก็คือปัญหาด้านเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม ซึ่งมันตั้งคำถามถึงความปลอดภัยและความยั่งยืนของ Bitcoin ในอนาคตเลยทีเดียว ภัยคุกคามที่ว่านี้ต้องบอกว่ามันอาจจะทำลาย Bitcoin ได้ถึงรากฐานเลยนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าควอนตัมคอมพิวเตอร์หรือคอมพิวเตอร์ยุคใหม่ที่มันทรงพลังแบบโอ้โห มหาศาลมาก หน่วยงานอย่างยูโรโพลหรือแม้แต่หน่วยงานความมั่นคงไซเบอร์ของอังกฤษเองเนี่ยเขาออกมาเตือนเลยนะครับว่า QDay หรือวันที่เจ้าคอมพิวเตอร์ควอนตัมเนี่ยมันจะเก่งพอที่จะทำลายระบบการเข้ารหัสของ Bitcoin ได้ อาจจะมาถึงก่อนปี สองพันสามสิบห้า ด้วยซ้ำ ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นจริง นั่นคือความเสี่ยงต่อความปลอดภัยขั้นพื้นฐานของทั้งเครือข่ายเลยนะครับ แล้วการจะรับมือกับภัยคุกคามระดับนี้ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยนะครับ เพราะมีงานวิจัยทางวิชาการเขาชี้ว่า การจะอัปเกรดเครือข่าย Bitcoin ให้มันทนทานต่อควอนตัมคอมพิวเตอร์ได้เนี่ย อาจจำเป็นต้องปิดระบบทั้งเครือข่ายนานถึง เจ็ดสิบหก วัน ลองนึกภาพตามนะครับ การที่ระบบต้องหยุดชะงักไปนานขนาดนั้น มันจะเป็นการท้าทายความเชื่อมั่นของคนทั้งโลกอย่างมหาศาลเลย นอกจากเรื่องเทคโนโลยีแล้วอีกหนึ่งระเบิดเวลาที่ถูกพูดถึงเยอะมาก ก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมครับ และนี่คือคำพูดที่ทรงพลังมากจาก Greenpeace เขาเรียก Bitcoin ว่าระเบิดเวลาด้านสภาพภูมิอากาศ ทำไมล่ะครับ ก็เพราะว่ากระบวนการขุด Bitcoin เนี่ยมันยังคงใช้พลังงานจากเชื้อเพลิงฟอสซิลเป็นหลัก แล้วก็ยังสร้างขยะอิเล็กทรอนิกส์ออกมาอีกจำนวนมหาศาล ซึ่งนี่เป็นปัญหาใหญ่ด้านสิ่งแวดล้อมที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักมาตลอดเลยครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเจาะลึกความเสี่ยงกันไปครบทุกมิติแล้ว ทั้งเรื่องราคา กฎหมาย อาชญากรรม เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม ทีนี้เรามาสรุปประเด็นสำคัญทั้งหมดกันอีกที แล้วก็มาดูแนวทางที่เป็นรูปธรรมกันดีกว่าครับว่าสำหรับคนที่เป็นนักลงทุน ไม่ว่าจะถืออยู่แล้ว หรือกำลังคิดจะลงทุน ควรจะทำยังไงดี สรุปสั้นๆอีกครั้งนะครับ ห้า ความเสี่ยงหลักที่เราคุยกันมาทั้งหมด หนึ่ง. ความผันผวนของราคาที่มันสุดขั้ว โดยที่ยังไม่มีใครตอบได้ว่ามูลค่าที่แท้จริงคืออะไร สอง. ความไม่แน่นอนทางกฎหมายที่เพิ่มขึ้นทุกวัน สาม. การที่มันถูกใช้เป็นเครื่องมือของอาชญากร สี่. ภัยคุกคามจากเทคโนโลยีในอนาคต อย่างควอนตัมคอมพิวเตอร์ และสุดท้าย ห้า คือผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมที่รุนแรงครับ ดังนั้นแล้วเราควรจะทำยังไงดี นี่คือกลยุทธ์เพื่อความอยู่รอดที่สำคัญเลยครับ ข้อแรกเลย อย่าทุ่มเงินทั้งหมดลงไปที่ Bitcoin การกระจายความเสี่ยงสำคัญที่สุด ข้อ สอง กำหนดสัดส่วนการลงทุนในระดับที่ว่า ถ้าเสียเงินก้อนนี้ไปทั้งหมด เราต้องไม่เดือดร้อน ข้อ สาม ต้องตามข่าวสารให้ทันครับ ไม่ว่าจะเรื่องกฎหมาย เทคโนโลยี หรือทิศทางตลาด และข้อสุดท้ายที่ย้ำเลยว่าสำคัญมากคือ ห้าม ห้ามเอาเงินที่จำเป็นต้องใช้จ่ายในระยะสั้น มาลงทุนเด็ดขาดเลยนะครับ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่น่าจะชวนให้ได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า เมื่อได้รู้และได้เข้าใจความเสี่ยงทั้งหมดที่เราคุยกันมาในวันนี้แล้ว Bitcoin ยังเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอยู่หรือเปล่า ซึ่งคำตอบสุดท้ายก็คงขึ้นอยู่กับวิจารณญาณและปรัชญาการลงทุนของแต่ละคนแล้วล่ะครับ
Money Skills เป้าหมายหลักๆ ของช่องนี้เลยก็คือ เขาอยากจะช่วยอัปเดตทักษะด้านการเงินให้คนฟังนะครับ ให้ทันโลกยุคใหม่ ทั้งเรื่องการลงทุนพื้นฐาน แล้วก็เน้นไปที่สินทรัพย์ดิจิทัล อย่างพวก Bitcoin คริปโตต่างๆ แล้วก็ยังมีสินทรัพย์ที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างหุ้น ทองคำแล้วก็พวกเทรนด์การเงินใหม่ๆ ที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลา หลายคนรู้สึกว่าข้อมูลมันเยอะมาก ตามไม่ทันจริง ๆ แล้วก็เวลาจำกัดด้วยใช่ไหมครับ ช่องนี้ก็เหมือนจะตั้งใจเข้ามาแก้ปัญหาตรงจุดนี้พอดี